โอเคครับผมวันนี้ก็มาพบผมช่องชาบูนะครับ Shabu TV นะครับผม วันนี้ผมก็จะมาส่งคนที่ได้เหรียญเซิร์ฟผมนะครับเซิร์ฟ Shabu TV X10 นะครับวันนี้ก็จบลงแล้วนะครับผม ตอนนี้ผมก็อยู่ตรงบ้านเหรียญนะผมจะมาส่งเขานะครับ คือที่มาอัดไว้คือจะเป็นหลักฐานนะครับว่าถ้ามาเล่นเซิร์ฟผมนะครับผมก็ จะแจกเหรียญจริงๆนะครับไม่มีแอดเกียนแน่นอนนะครับผม ตอนนี้ก็มี3คนนะ น่าจะชื่อคุณเมจิป่ะ ที่มาเล่นนะครับ ใครจะเล่นสนใจอีกเซิร์ฟหนึ่งผมก็มีนะตอนนี้ผมเปิดแล้วนะครับผมเป็นเซิร์ฟใหม่นะครับ เซิร์ฟโซโล่แล้วก็ดูโอนะครับสามารถเล่นได้1คน2คนนะครับผมไปดูในคลิปได้นะครับ เข้าไปแอดจะไม่แจกของนะเซิร์ฟนั้นเพราะว่า แจกเยอะมันจะไม่สนุกนะครับผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับอยากให้หาของเองนะครับผม จะได้สนุกกว่านะครับ เพราะว่าผมก็ต้นเกมผมก็แจกฟาร์มัสเลยนะกดตายก็แจก ปืนพกเลยนะครับ โอเคครับผมก็จะประมาณนี้นะเดี๋ยวผมก็จะส่งตอนนี้ก็เหลือ10วินะครับผมถ้าใครอยากไปเล่นก็ไปได้นะโซโล่ ดูโอ X10 นะครับผมโอเคครับคลิปนี้ผมก็จะลาไปแล้วนะครับคลิปนี้มาส่ง ยืนยันว่าผมแจกเหรียญจริงนะครับโอเคเดี๋ยวค่อยพบกันใหม่เซิร์ฟหน้านะครับ ตอนนี้ก็จบแล้วนะครับผม3คนนะครับนี่ยังไม่เต็มเลยนะตู้หนึ่งโอเคบ๊ายบาย